สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นนะฮะเรื่องราวคิดว่าน่าจะเป็นส่วนตัวนะกันก็เป็นการนำเสนอในมุมมองของเราเองนะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการเนี่ยนะฮะเพิ่ง ตั้งรัฐบาลนะฮะเมื่อวานนี้ก็ เสียงท่วมท้นเนาะ311ก็มีการ ผลักดันนะให้คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับต้องทำงานเพียงแค่4 เดือนเท่านั้น แต่เราเองเนี่ยก็มองกันในภาคของประชาชนนะคำว่า4 เดือนเนี่ยถามว่า ถ้าทำงานในเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่า มันก็เป็นผลงานนะให้แก่คุณอนุทินนะที่จะมีการเข้าไปคัดสรร เก้าอี้ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเนี่ยมาดำรงตำแหน่ง แต่ว่ามันมีเก้าอี้หนึ่งนะท่านผู้ชมที่มันสอดคล้องกับแนวทางของเราก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งก็ได้กลายเป็นตำแหน่งหนึ่งนะที่คนไทยหลายคนเนี่ยก็เฝ้าจับจ้อง ถึงความเหมาะสมนะครับที่จะมีการก็ไปเฟ้นหาบุคคล ที่สามารถมาทำงานในตำแหน่งดังกล่าวได้ ซึ่งในโผฮะที่มันออกมาจากสื่อต่างๆอย่างมากมายเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้ว แต่ผมก็มองว่า น่าจะไม่มีความเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นนะฮะจากส่วนตัวของผมนะคือเราก็จะไม่มีการเข้าไปกล่าวตำหนิว่า ทั้งสองบุคคลนั้นดีหรือไม่ดีนะครับคือมันก็มีทั้งดีนะฮะแล้วก็ไม่ดีนะครับก็เป็นข่าว ไปตามสื่อต่างๆอย่างมากมายแต่เราก็จะไม่มีการเข้าไปต่อว่าต่อขานใคร แต่เราก็ต้องการจะสื่อว่า เราเองเนี่ยก็อยากจะหาตัวบุคคลนะที่ทำงาน ในตำแหน่งดังกล่าวที่มีความเหมาะสมนะฮะเหมาะสมกว่านะครับหรือว่ามากกว่า ซึ่งผมเองเนี่ยนะก็กำลัง มองถึงบทบาทฮะตัวทหารที่มีความสำคัญ ที่เคยดำรงตำแหน่งในกองทัพก็ส่วนหนึ่งหรือแม้แต่ทำงานในเชิงของการเมืองทำงานในเชิงของการข่าวเนี่ยนะฮะจะได้มีมิติต่างๆเนี่ยผสมผสานกันไปนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะให้ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนะ ขอให้ได้มีการตัดสินใจครับเลือกคนที่ มี power พอเนี่ยนะฮะที่จะมีการเข้ามาแก้ไขปัญหา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยฮะในหลายภาคส่วนเนี่ยอยากจะให้มีการเข้ามาแก้ไขปัญหาชายแดนฮะพื้นที่ไทยกับกัมพูชาอย่างเป็นระบบฮะแล้วก็ทำงานในเชิงรุก หรือที่เราเรียกว่าควรจะมีการก็ไปคัดสรรบุคลากรที่สามารถทำงานตรงนี้ได้ ในเชิงของสายบูนะฮะสายบุญคงจะไม่ทันนะเพราะว่ามันมีเวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นเราเองก็มองว่ามันสั้นไปหน่อย แต่4 เดือนเนี่ยถ้าหากว่าเราได้บุคลากรที่ดีเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันสามารถที่จะทำงานในเชิงรุกได้ นะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยก็มีการประเมินนะเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ เราก็มองว่าเรื่องราวภายในของกัมพูชาเนี่ยครับมันน่าจะเห็นนะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ครับซึ่งเราก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองได้ว่าการปะทุกันขึ้นมาสำหรับคลื่นใต้น้ำนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่เกินสักในช่วง ปลายปีนี้นะ ก็ได้มีการเข้าไปค้นหาข้อมูลต่างๆหรือแม้แต่นักวิเคราะห์นะก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ว่า น่าจะประมาณสักสิ้นปีเนี่ยน่าจะเป็นผลนะรูปธรรม ซึ่งเดือนนี้ก็เดือนกันยายนเลยฮะกว่าจะมีการเข้ามาทำหน้าที่อย่างชัดเจนนะฮะก็คือเดือนตุลาคม พฤศจิกายนธันวาคมมกราคมก็เรียกว่าคาบลูกคาบดอกนะฮะพอดิบพอดี ซึ่งเราเองเนี่ยก็อยากจะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือทางด้านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับก็เรียกว่า น่าจะเป็นบุคคลหนึ่งอ่ะเพราะว่า ตัวของพลเอกรังสีเนี่ยนะฮะก็ถือว่าก็อยากจะมาทำงานทางด้านของการเมืองอยู่แล้วนะครับอยากจะมาเติบโตทางด้านสายนี้อยู่แล้ว และเราก็มองว่าวิสัยทัศน์เนี่ย ก็ค่อนข้างจะดีนะ สามารถทำงานในเชิงรุกได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นที่โดนใจสำหรับประชาชนเนี่ยหลายคนนะที่บอกว่า ตำแหน่งเนี่ยมันควรจะทำงานในเชิงรุก ในแนวของสายบู๊นะฮะมากกว่าสายบุญ หรือที่ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันน่ะก็อย่าหน่อมแนมมากไปนะ ให้มันโดนใจคนไทยหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ดูจากท่าทีของ พลเอกรังสีเราก็มองว่าน่าจะมีความเหมาะสม เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาพลเอกรังสีเนี่ยก็เคยทำงานในส่วนของ เหล่าทัพนะโดยเฉพาะ การเป็นผู้บัญชาการกองพันทหารม้านะครับก็เคยผ่านหรือแม้แต่ทำงานในด้านของมวลชน พื้นที่ชายแดนภาคใต้ก็เคยทำมาแล้วก็ มาทำงานในด้านของ สายข่าวนะครับก็ทำ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับกองทัพบก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของกองทัพภาคที่1นะฮะ แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของกองทัพบกนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็เกษียณราชการมาซึ่งณขณะนี้ก็กำลังที่จะเปลี่ยนบทบาทของตนเองนะครับ ใช้ความรู้ของตนเองเนี่ยมาทำหน้าที่ในบทบาททางด้านของการเมืองบ้างนะฮะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชาที่มันยังคงมีปัญหาค้างคาเช่น พื้นที่ทับซ้อน หรือแม้แต่การสร้างรั้วในพื้นที่ที่บอกว่าสามารถที่จะสร้างได้ หรือแม้แต่การยกเลิก MOU ต่างๆที่มองว่าถ้าหากว่ามันไม่มีประโยชน์และฝ่ายนู้นก็มีการละเมิดตลอดก็ควรที่จะยกเลิกไปนะหรือแม้แต่ช่วยเรื่องของมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายนะก็คือเร่งไปที่การปราบปรามพวกอาชญากรรมออนไลน์ครับที่มันเกิดขึ้นในบริเวณเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเราเองก็เลยมองว่าทางด้านพลเอกรังสีเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็ทำงานในเชิงรุกแล้วก็ตอบโจทย์นะสำหรับประชาชนเนี่ยหลายคนผมเชื่อว่า ถ้าหากว่ามีการนำเสนอชื่อเนี่ยบอกได้เลยว่าประชาชนหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นที่ยอมรับครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองทำโพลกันดูฮะเอาโพลไหนก็ได้ครับที่เป็นที่นิยมเนี่ยลองทำโพลกันดูครับ ผมเชื่อว่าพลเอกรังสีเนี่ยน่าจะเป็น บุคคลท่านหนึ่งนะ ที่คนไทยหลายคนเนี่ยก็ยอมรับฮะที่จะ อยากจะให้มารับหน้าที่ ในส่วนของในการเข้ามาแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาในตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือ จะเป็นตำแหน่งผู้ช่วยอะไรก็ตามแต่นะฮะผมก็คิดว่าน่าจะมีความเหมาะสมนะฮะ
ท่านผู้ชมครับในวันที่ 9 เดือน 9 กันยายนที่ถึงนี้ฮะช่วยกันฮะส่งใจเป็นแรงเชียร์ ให้แก่ 9 ทีมนะครับที่มาจากหน่วยงาน 6 หน่วยงานหลักนะครับก็จะมีการเข้ามาร่วมแข่งขันกันฮะทักษะในทางยุทธวิธีก็คือการใช้อาวุธที่มีการผลิตในประเทศไทยฮะไทยคิดไทยใช้ไทยทำนะฮะ ก็คือในแบรนด์ของโคชศรี ในวันนั้นท่านผู้ชมครับวันที่ 9 เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดนะในช่องทาง Facebook YouTube นอกเหนือจากนี้ครับการเข้าไปช่วยกันเชียร์ฮะทีมใดทีมหนึ่งนี่ก็สามารถที่จะลุ้นฮะรับของรางวัลได้ครับก็คือมีหมวกมีเสื้อยืดคอกลมมีเสื้อเชิ้ตนะครับ3อย่างนี้ก็จะมีการสุ่มแจกนะ50 รางวัลนะฮะโดยคณะกรรมการเนี่ยต้องเป็นคนตัดสิน กติกาง่ายๆก็คือว่าท่านผู้ชมครับมีเรื่องของ QR code ฮะก็สามารถสแกนเข้าไปได้เลยฮะแล้วก็มีลิงก์ เข้าไปกดลิงก์ฮะ กติกาอันดับหนึ่งก็คือ กดไลค์ก่อนนะท่านผู้ชมครับในเพจ คชศรีเวพอนเพรนนะฮะ2ก็คือกดแชร์นะครับวันนี้ถ้าใครสะดวกวิธีไหนเอาเลยฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือในวันที่ 9 เดือน 9 ครับ วันนั้นก็จะมีการไลฟ์สดนะฮะท่านผู้ชมก็ไปแชร์ในไลฟ์สดนะครับแล้วก็วันที่ 10 วันสุดท้ายก็ลุ้นรับของรางวัลนะครับจากทางเพจได้เลยจำนวนทั้งสิ้นก็50 รางวัลนะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะกรรมการนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับหมวกเสื้อเชิ้ต และ เสื้อคอกลมนะครับ ไป กดติดตามนะครับได้ 2 ช่องทาง Facebook YouTube ครับ สะดวกช่องทางไหนไปช่องทางนั้นครับ